ไปทำ quest ไกลๆนู่นเลยนะ เดี๋ยวเรา warp ไปอ่ะ
อืม
มีหิน skill แล้วนะ
อ่าอ่า
ไป ก่อนที่มันจะมืด มาถึงก็โดนเลย ตรงนี้ที่เราเคยทิ้งของไว้นี่
ใช่ใช่
เป็นแพ็ค นี่ไงไอ ที่ไว้ทำยานี่คือนี่แหละ
อ๋อนี่ไง
ต้นหญ้าพวกนี้นี่แหละ ที่เราต้องมาเก็บ
อ๋อ เราก็เก็บเลยเก็บเลย
เผื่อไว้เดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวผมวิ่งวิ่งไปช่วยอิช
เออ
เฮ้ย
มีเห็ดด้วย
เฮ้ยได้อะไรมา
เนี่ยมันขี้โกงอยู่นะ โอ้ยแม่ง
ไม่มันวงกว้าง
เออสบายเลย โอเคเราต้องวิ่ง
เออแล้วเรา
ไปทางนู่นเราวิ่งกลับหลังไป
ต้องไปฟาร์มไหน
ทิศเหนือเลยทิศเอ็นเลย
อันนี้คือเราต้องมาฟาร์มอะไรเนี่ย อ๋อ400แล้วนะ
เออ
เราต้องฟาร์มหินแดงปะ
เดี๋ยวค่อย warp ก็ได้มั้งเดี๋ยวมันหนักนะหรือว่าจะ
งั้นไปก่อนไป
เออ
เดี๋ยวมันเหนื่อย
ไปเลยก็ได้
อ้าวเดี๋ยวนะแล้วเราจะขึ้นไปยังไง
มันไม่ได้ดู map เลย
ทางไหน อ๋อนี่ไงนี่ไงมันต้องขึ้นไปทางนู้นทางนู้นทางนู้นมามามันมีทางที่อยู่
ว่า ทางตรงนั่นแหละที่ลุงเดินไป ต้นไม้โยก
โอ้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 
กอบบินวอลเลย์ ตีมัน พวกที่โกง
โหมันติดไฟทีละ10เลยเหรอ
เอออย่างแรงเลย
โอ้โหเวทไฟนี่มันก็แรงอยู่นะ
มันมอนพวกนี้มันน่าจะสู้ธาตุไฟไม่ได้
แต่โกเลมมันน่าจะป้องกันไฟแหละเพราะมันเป็นหินนะเนาะ
ไม่ดูธาตุไม่รู้มันบอกธาตุหรือเปล่า
ถ้า
อุ้ย
เดี๋ยวผมกำจัดไอ้นี่ให้
ระวังนะ โคตรโกงมันล็อกเป้าด้วย เออ ป่ะ โกงจริงดีนะเอาหินคาบหินมา อุ้ยหินโดน แต่มันเปลืองอยู่นะใช้กระสุนเวทอะ
ข้างหน้ามอนเต็มเลย
มอนเหรออ่ะลุยเลย
นะ ใช่มอนเต็มเลย คือแบบเดินไปทางไหนก็มีแต่มอนอ่ะ
ตอนนี้เราโหดแล้วไงเรามี damage
เดี๋ยวเดี๋ยวขอชาร์จนี่ก่อนชาร์จไฟก่อน
สองคน
ตรงเลยใช่ไหม
แวะทำยาใช่ตรงมาเลย เราสู้ได้หมดอยู่แล้ว ขอ save ไปแล้ว save ภาพไว้ก่อนเปลืองมากเลยนั่งใช้ หินในการโจมตีเลยอ่ะ
เออก็ต้องขุดหินเยอะๆอะ หินเวทอะ
ใช่ แบบพกติดตัวแบบหลายๆร้อยอะไรเงี้ย
แถม หินเวทนี่ก็หนักอยู่นะโอ้โฮมีแต่น้ำ
นี่ทางนี้ได้อยู่
โอ้หินเออตรงนี้ทางนี้มีแต่น้ำโอ๊ยจุดนี้หินแดงเยอะอะ
ใช่ใช่ เป็นแบบ
เฮ้ยกระเป๋าเต็ม
อ้าว
ซวยแล้วผมไม่ได้ทิ้งของ
ไม่ได้เอาออกเหรอ
ไม่ๆๆมันได้จากพวกมอนพวกนี้ไงพวกเขี้ยวพวกอะไรพวกเนี้ยตอนนี้ได้มาเต็มเลย จนเต็มช่องไปหมดแล้วนะ
เดี๋ยวเราค่อยสร้างแท่น warp เอาไม่ได้เอาหินแท่น warp มาว่ะ ตรงมีปะ
เหรอ
น่าจะมี
ไม่มีไม่มี ผมเอาเก็บไว้ในกล่องแล้ว
วิข้างหน้ามี dungeon ว่ะ
ไหนไม่ใช่อะใช่เปล่า
Investigate เบคา Tower อ๋อนู่นเลยว่ะ
ใช่เหรอ อันนี้ก็เป็นสถานที่ใหม่แล้วสิโอ้โฮ
เออสถานที่ใหม่ละ เป็นเมือง
ด้าน
เลเวล3 แล้วอ่ะ
ด้านซ้ายนี่สถานที่ใหม่ใช่ไหม เฮ้ยข้างหน้ามี dungeon ไปข้างหน้าไปไปหาหินวาร์ป
เออ
เออแต่ถ้าเราไม่มีมันก็อันตรายนะเนี่ย
ไป เริ่มจาก ตรงนี้ก่อนเลย
ถ้าเราไปนู่นแล้วเดินกลับมาก็ไกลอยู่นะ เราไป
ก็ warp เนี่ยเดี๋ยว
ไปทำลายรัง
ไปสร้างหิน warp ตรงนู้นแต่เราต้องผ่านดันก่อนไง เลเวล 3น่าจะไหวอยู่แหละไหวไหว
ไม่เราจะผ่านได้ไง
เรามัน up level 2มาแล้วสู้ได้แน่นอน
เฮ้ยผมได้ skill เหมือนเป็นไฟมาว่ะ
ไฟอะไรแบบเป็นปลาไฟ skill ไฟอย่างเงี้ยเหรอ หลบก่อนกินอาหารก่อน
เป็นแบบ ไฟตามตัวอะเนี่ยๆๆๆมันเป็นไฟตามติดตัว
อ๋อเป็นลูกไฟเหรอ
เออลูกไฟอะเนี่ยๆๆๆผมจะสว่างตลอดเวลา
อ๋อสปิริต เฮ้ย เออ เราต้องหามาใช้แล้ว
กว่าจะมี มันต้องอัปไอ้นี่อัปไอ้แบบ craft ของอะ
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
โอ้โฮเลือดเต็มว่ะลืม อุ๊ย
ไปด้วย ขอแอบก่อน
เดี๋ยวๆๆๆ เดี๋ยวๆๆทำของก่อนทำของก่อน โอ้โฮแล้วคือเลือดมันรีกลับมาเท่าเดิมอ๋อแย่ว่ะ
อุ้ย โห โดน50เลยว่ะ
ใช่ๆมันโดนเลือดครึ่งหนึ่งเลย
โคตรแรง
เออ
ล่างมันลงมาได้ปะ ลงมา ไม่มีเกาะมาด้วย
ผมป้องกันไว้ให้อยู่
โอ้โหแม่งหลบ
ผมป้องกันให้อยู่ผมป้องกันให้อยู่
เออ
เออมันจะออกมันจะเป็นอะไรวะน่ะนะเอาล่อเข้ามาก่อน โอ้แตกแล้ว เดี๋ยวรีบไปเดี๋ยวรีบไป
เดี๋ยวดึงล่อไว้กัน
เฮ้ยทำไมมันแทงหลังผมอ่ะ ไอ้ skill อันนั้นแม่งขี้โกงอ่ะ
มันเสกเวทไง
มันเสกแล้วมันทะลุหลังผมเลยอ่ะ
ไม่แล้ว stamina แม่งใช้เยอะด้วย
มันเหมือนผมแบบ
อุ้ย อุ้ย
อย่าตายอย่าตายอย่าตายกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
ไม่ได้ไม่ได้
เอ้า เอ้า
อะไร
อะไรเนี่ย มันมีกำแพงมาบังหลัง
เร็ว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  โอ้โหแม่ง stamina มันหมดเพราะมัน
เฮ้ยอย่าตายนะพี่ปอพี่ปอออกถ้ำก่อนได้ปะออกถ้ำก่อน
อาหารแบบ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว
มาทุบ
กระโดดล่อเล่นกับมันเนี่ย
มาทุบกำแพงให้ผมหน่อย ไม่ไม่ไม่ ผมทุบหินไม่ได้
ทุบหินแล้ววะ
หินมันปิดกำแพงแล้ว หินมันเกิดอีกแล้วเนี่ย
มัน reset แบบนั้นอีกแล้วอะ
เออ ผมจะหิวตายแล้วช่วยด้วย เฮล <chuckles> ใช้ skill ทุบหินก็ได้นะ มันมี skill ทุบหินอยู่อะน่าจะใช่แหละ
อ่ะเนี่ย
ระเบิดหินมาเลย ใช่ปะ
โอ้โห 1,500เลยวะ
โอเค มันต้องใช้ skill อะ
damage 1,500เลยเหรอวะ
แล้วกลับเข้าไปแล้วกลับเข้าไปเลย
มีน้ำเหลือไหม ต้องใช้ต้องกินน้ำว่ะ
ฮะ มีของผมมีอยู่ผมมีอยู่อ่ะอ่ะเอาไป
ขอกินน้ำหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งให้ อ่ะเอาน้ำไป นี่มันมีน้ำอยู่อะอยู่ตรงพื้นอะ พี่เก็บยังไงอะ
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บ รีบเข้าเลย ดีนะมันยังเหลือตัวเดียว สองตัวนี่แย่เลย
โอ้แต่ เลือด เลือดมันเพิ่มปะ
เพิ่ม น่าจะไม่ตีนะ
โอ้ใช้ skill เหรอ
เป็นท่ามัน
เท่อะ
เวท ล่อมันอยู่ ในวงไว้ เฮ้ยกดผิด
เฮ้ยโล่ผมแตกว่ะ รอก่อนรอก่อนรอก่อน
เอ๊ะปล่อยมันอยู่ในนั้นแล้วแหละ30ก็แรงอยู่ เฮ้ยมันวิ่งไปไหนอ่ะ
วิ่งออกมาข้างนอกนี่ไง
อุ้ย เฮ้ย นี่ โอ้ยนิดเดียวผมสู้มัน กระโดดหลบก็แบบ ไม่อยากโดดแล้วอ่ะอยากตีให้มันจบจบไป สู้ไหวไหม
ไหวไหวไหวตายแล้วตายแล้ว
เออ โอเค
แล้วก็เข้ามาเก็บไอ้ตรงนี้ละ ผมได้อะไรอ่ะ
เออ
เฮ้ยธนูใหม่
อ่ะเรียบร้อย ได้ของมาเยอะบ้างไหม
แต่ พี่ปอมีหินสามเหลี่ยมไหมอ่ะ
มีไอ้ที่จะไปใช้ใช่ไหมที่จะไปใช้คราฟใช่ป่ะ
เออคราฟเตาอ่ะ
มี เออมีสองอันเดี๋ยวโยนทิ้งอยู่ที่พื้นนะ
มีอยู่ใช่ปะ อุ้ย มันเหมือนมันจะไม่พอยังไงไม่รู้อ่ะ
Y Scout Short Bow
สองอันพอเปล่าวะ ตอนเนี้ยคือผมไม่แน่ใจว่าอันนั้นมันใช้เท่าไหร่
อะไรหรอ
เออโอ้มันใช้โอ้มันขาดอีกอันนึง มันหาจากไหนวะ
ก็จากในดันเนี่ยแหละ ในมันต้องเป็นดันประเภทแบบนี้เท่านั้นนะ
ไม่ไม่ไม่แล้วทำไมเรา